เอามวย คู่นี้ยัง
แม่นอยู่บ่ นับถืออยู่บ่อย่างนี้อาจารย์สมิงนำ
บ่ บ่ได้นับไปแล้วก็ที่ว่า มันยังหลายๆนี่
สิบห้าหัว
เออได้เสียกันที่สามยก
เออ
สามยกก็ได้คะแนนเยอะแยะไป
เต็มที่เต็มที่เลย
เออ
เดี๋ยวช่วงพักยกเราจะเรียงนะคะจากสิบห้าถึงยี่สิบห้า ใครรู้สึกว่าปวดหัวเป็นไข้ ปวดแขวปวดฟันหรือง่วงนอนหรือถาบ่ไหวหรือว่าครูต่อสู้บ่อยู่มาบอกเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นบอก
เดี๋ยวจะเรียงให้ครับ
เออ ถ้าคุณหนุ่ยถอดมงคลวันนี้เป่าคาถาดีไหม
อ่าเชิญเชิญเชิญ
เพิ่นกินซอยจุน้ำเพิ่นกันแล้วว่าคาถาเจ้าขึ้นสิรีว่าสันในปูเป้เพิ่นว่า สำหรับหวายตัวนี้ครับ ผสมพางอนมานะครับ
ว่าต้องห่วงครับสู่จริงไล่เหลือ ครับขอความกรุณาครับรถ
ก
เก้าสองหกสี่นะครับ
กทม หลังจากเบิดยกนี่ไปขยับรถให้แน่นะครับ เพิ่นจะพาผู้สาวเพิ่นไปเฉลิมฉลองตะวันแดงนะครับ ขอความกรุณาด้วยครับเด้อเมื่อนี่ก็มี งานใหญ่อยู่ตะวันแดงนะครับ กินก่อนผ่อนที่หลังนะครับ ผู้ใดมักจับมักบายนะครับไปหันตะวันแดง อย่าซ้ำอย่าเติมกันนะ เห็นหน้าน้ำเงินอยู่แถวหัวไห้ไปหน้าบ่กล้าถอนหอดหญ้านะครับ หน้ามันเป็นตะกัวนะครับ แต่ว่ามุมแดงนี่ ทักไล่กับบ่แล้วนะครับอาศัยยิ้มใส่มูนะครับ เสียกอบน้ำมานะครับ
แต่เก็บรายละเอียดลูกน้องแล้วครับเสียกอบครับ
มวยคู่นี่ตกลงกันเรื่อง เล่นกันแค่สามแดงนะครับแต่แดงสุดท้ายพันผัดเอาขาวลงนะครับ เป็นเมื่อเป้านะครับ สู่กันนอกรอบนะครับใต้โต๊ะนะครับ ขอบคุณสมเกียรติชัยศักดิ์นะครับนี่ สมบูรณ์ขึ้นหลายแล้วละโรคไข้ยานเล่าแล้ว สบายใจขอให้เข้มแข็งนะครับคุณพ่อ ถ้าเบิดเรียนในทุกไอ้กระเบื้องก็เป็นศิลปะนะครับ นำเงินนี่ขุนขยับกับแก้มพี่นาฏนะครับนี่ ว่าธรรมดานะครับเฮ็ดไทยแต่มูกินจังว่าจะขวางเนื้อหน่อยนะครับ มุมแดงนี่ตูดกินจนส่งขาดนะครับนี่ ส่วนนักมวยสิซ้อมแล้วไปอาบน้ำแล้วกินจนอิ่มเหรอครับ บัตรอันแรกเอา
ปองทศวรรษใครคิดว่าไม่มีหรือไม่พร้อมมาบอก
มี มีโผล่ขึ้นมาอีกหรือไม่ครับมาดูยกที่สองครับ
อ่า เออ อ้าวตอนนี้ลำดับตามนั้นครับ
ไอ้ก้างปลาผีสิงครับเนี่ยจากที่ราบลุ่มหัวตะพานนะครับ อบต.ปูเป้ให้เกียรติ ถอดมงคลผูกเสกคาถานะครับ หมูบินอันตรายจากสายมูลนะครับเสียก๊อฟนำมาครับ
อ้าว
สู้กันสนุกครับ
เสียยุทธแดงนะครับเพชรศิลาน้ำเงินแดงทีมงานเสียก๊อฟสายมนสนุกเกอร์ครับน้ำเงินทีมงานท่านรองปูเป้ครับ ยกสองไปที่สามยกเชิญคู่หนุ่ย
ดีใจกับท่านประธานแดงนะครับ ไอ้หวายสกัดโอ้ เลือดกำเดาทะลักนะครับก้านคอครับ ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยครับเนี่ยคนปลูกเสกคาถาเนี่ยระฆังทองลูกเอราวัณครับ ไปหน้าหาจังหวะนะครับ สู้จริงไร้เหลือครับฝ่ายน้ำเงินครับ
เอารุ่นใหญ่ครับเนี่ย
หักเขาเราล้มไม่เป็นไรครับ
อ๋อ
ล้มได้ลุกได้ภาษากีฬาวันละคำ
เสียยุทธ เพชรศิลา
เขานั่นหมดแล้วเข้าเหลือวะ
ยักษ์
ก้านคออีกครับ
ว่าหูคือกัน
แยกก่อนแยกก่อน ดูดีๆมีรางวัลนะครับเสือเสือนี่ไล่บ่ไล่ไพ่กระตูครับ ไอ้หนุ่มตาคุยเท่านี่ก็ยกให้ฝั่งน้ำเงินนะครับ
ดูว่าใครเหลือเยอะกว่ากันครับยกสอง
ดันดันดันทำอะไรไม่ได้
เสือยศแดงเพชรศิลาน้ำเงิน
ชี้ขาดบนเวทีแยกออกมาสู้กันใหม่กลางเวที จ้องแล้วครับจ้องแล้วครับ บังดีๆมีโอกาสกำชัยครับเนี่ย ไม่ซ้ำไม่เติมแยกแล้วก็หยุดนะครับ มีจังหวะค่อยทำวางไปที่หัวไหล่ เย็บกระแทกหาจังหวะ เตะไปที่โคนขา
คาถาคาถาคุณหนุ่ยเป็นไง
ไม่แตกครับทำเขาแตกนะครับเนี่ย แต่ถ้าอบต.ปูเป้ขึ้นไปเนี่ยอาจจะนอนแล้วนะครับ
เออ
เป่าให้อยู่ครับ
แม่นบอก
แพ้ชนะค่อยคุยกันครับ
เอาเต็มที่
สับศอกครับเนี่ย ถอยหลังมาตั้งลำครับฝ่ายแดงครับถึงว่าจะใหญ่จะหนานะครับเตะขาโดนบังเย็บกระแทกโดนนวม ผ้ากันเกี่ยวล่องคล่องนะครับว่ามันงูติดม่องบาน
อ๋อ
เมิดอันสอง
อ้าว แดงเด้อเสียกอบขึ้นสั้นสองไทยเก็บภาพอยู่ครับ เชี่ยไอทอกันครับเชี่ยไอทอกัน
ฝ่ายแดงนี่เจ้าเนื้อครับ
ยกสุดท้าย
ฝ่ายเงินนี่เจ้าไล่ครับนี่การคว้าครับ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังอย่าซ้ำอย่าเติมผู้อยู่เทิงกับเฝ้าลุกขึ้นมาครับผู้อยู่ใต้ค่อยๆลุกบ่เป็นหยังหรอกช้าแต่ชัวร์ครับ เดินได้สามยกว่าตามผู้แพ้ว่าสิไปไถหน้าหุ่นไถจี้มาสั่น ต่างฝ่ายต่างสับ สู่กันหนากลัวอีนี่ครับ
ลูกพี่ยิ้มปุ้ยปุ้ยนะครับ
มันโหดปานนี่ตัวนี้ เมื่อเป้าไข่เพิ่นว่า
อ้าวยกสุดท้ายครับ เหลือยศแดงเพชรศิลาน้ำเงิน
ทุนการศึกษานะครับ
แจ้งมาที่ สองพัน บาททางด้านพลอยมงคล
ห่างหน่อยถอยนิดนะครับช่วงยกสุดท้าย
เอา เอาละสมมาผ้าควนละละสู่กันใต้โต๊ะนะครับ บ่มีเยอะบ่มีเยอะครับสุดท้ายละข้างดังแล้วก็ไปขอโทษกันไผแพ้ไผชนะบ่เป็นหยังนะครับนี่
อ่า มีแต่ภาพที่ดีต่อกันครับ
สำหรับผู้ใดเงินผู้เดินทางกลับก่อนก็ขอให้โชคดีมีชัยครับ นอนหลับให้ได้เงินหมื่นตื่นขึ้นให้ได้เงินแสนครับรวบรวมสามใบแล้วก็ชูมือให้ไอ้เตี้ยหมูบินจากสายมูลนะครับนี่
ไว้